ได้ยินว่าตีนักรบ
มาคนแรกนะ
ไปทำ
ผมมาคนแรกนะปื๊ดผมมาคนแรก
จริงๆก็มีแต่อ้อนเนี่ยที่รักลุง
ปื๊ดมาดิปื๊ดมาหน่อยปื๊ด
ปื๊ดมา
แต่เราตอนนี้มีแต่เรา
ลุงเสมอไม่อยากให้ลุงโดนกระทำแล้ว
ว่าแล้วมันต้องไปกันทิ้งลุงหมด
ไอ้คนนั้นก็ทิ้งลุงก็ไม่เหลือใครอ่ะ
ไอดี146ครับ
909นะครับลุงสุดท้ายก็คนที่อยู่กับลุงก็มีแค่เรา
ใช่ครับใช่ใช่มีแต่ผมไม่ได้ถ้าลุงโดนด่าก็ต้องออกตัวให้ตอนเนี้ย
มันเป็นเล่นเคาน์เตอร์ดิ
ก็มีแต่ผมก็ที่อยู่ข้างลุง
แล้วตีเคาน์เตอร์เรามีใครเนี่ย
ลุงครับลุงเปิดกาชาหมดยังครับลุง
ไม่รู้อ่ะ
มีเท่าไหร่นะแบงค์
ลุงเปิดหมดยังครับลุง
ลุงลองชวนมันอ่ะ
ถ้าบอกเคาน์เตอร์
ลุงเปิด
ไอตีเล่นเปล่าไอตีเล่นเปล่า
จะพึ่งใบบุญ
ตีเล่นเปล่า
อะไรเคาน์เตอร์โอ้โหไม่มีมีดไม่มีแรงหรอกไม่เอาอ่ะ
ไรมีดสับหมามึงอ่ะมันไม่เคยอยู่ในไอดีมึงแล้วเหรอ มันมีอยู่ป่ะหรือว่าขายไปแล้ว
ฮะ ก็เอาไปอัปเกรดแตกสลายไปแล้ว ไม่เหลือแล้ว ลุงอย่าตลกให้มากเถอะขอร้องล่ะมันไม่ตลกนะ
มึงทำมันมา
เลยนะเคาน์เตอร์อ่ะ
มึงเอามันมาใหม่ได้ตี
ไม่ได้หรอกโดนเว็บโกงเว็บอะไร
มึงเอามันมาใหม่ได้ พอตัดหมามึงอัปเกรดไปตอนนั้นอัปเกรดเป็นอะไรวะ
airdrop
อุ้ยแพงอยู่นะ
ครับ airdrop 8ขาด2
สุดท้ายก็แตกหมดมันไม่ได้มีดดีเลยอยากได้ Butterfly สักอันก็จบแล้ว
เออเดี๋ยวกูอยากได้ Butterfly อยู่นะเดี๋ยวกูจะเอาทุกอย่างของกูไป trade
แม่ไม่ขายชิโร่ไหม
นะสวยนะ
เออ Butterfly
สวยการมีนะครับสี fade ด้วยครับ
ถ้าเป็น ไอ้ Dopper fade นะ ไอ้ Butterfly Dopper
กูจะเอาไอ้นี่เอา Dopper Sapphire
สวยอย่างนั้นแหละ
ถูกครับลุงถูก
ไอ้ Sapphire 250,000
ตอน300,000
ไม่เสีย
ประมาณ300,000
245
เฮ้ยขาด airdrop ขาดเนี่ยเฮ้ยไม่มาเหรอเฮ้ย
เฮ้ย drop บ้าง
เฮ้ยไอ้พวกอยู่ในวอลโห
ไม่เหลือกับว่า
ไอ้เต๋ยเนี่ยลุงไอ้เต๋ยมันชอบมือเนี่ย
เลยเล่นปืนเลยไม่เล่นนะ
เอา ไม่ต้องเล่นเลยสัก
อุ้ยไอ้เหี้ยผมไม่มีอาการนะพี่บอกก่อน
เลขไอ้นมสดเอาแบ่งอย่างกันก็ได้นะ
พี่ออนอะไรพี่
1462
อะไรหลกหลงวะ
1462
ลุงครับลุงเปิดการชาหมดยังผมอยากพึ่งใบบุญลุง
หมดแล้ว
ผมมีแต้มอยู่900อ่ะ
หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไร
มันแลกมันขาด300แต้มจะแลกกล่องนั้นได้
จะเอ้ยปื้
ผมแค่อยากเปิดกล่อง
จะแลกให้ลุงเลยเหรอใจดีเกิน
ใช่ก็มันแต้มค้างไว้ไงมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ได้ดูตั้งกี่เม็ดนะลุง
ก็เติมเปิดได้ดวงดี
เออมึงก็เติมไปเปิด
ไม่มี
มันบอกเลย
เปิดดวงดี
ก็เปิดให้ลุงไงครับแล้วก็เอากล่องมาให้ลุงไงแต้มที่สะสมมาให้ลุงเสมอ ก็ตีอาวุธใช้
พี่เราจะตีวันนี้เลยเหรอพี่หรือว่า
แล้วชิโร่เรียกอะไรชิโร่เรียกอะไร
1132ครับ ขาดปูนอ่ะ
ถ้าวันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้พี่แต่พรุ่งนี้ได้
ไม่พี่มีอยู่100 กว่าถุงแล้ว
แต่มันไม่เปิดเรานะ
โอ้มันก็ไม่ทันอยู่ดีพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ลอง
มันจะตีใครวะมันจะตีเลส
เอามันจะตีวาเลนเลยให้ปล่อยมันได้ปล่อยมันก่อนก็ได้
บีบีซีตีวาเลนมั้งไอ้มันไขว้กันตอนนี้
ถ้าตีน่าตีได้แค่เล่มหนึ่งก่อนนะลุง
เออ
เพราะว่าอันไอ้แร่ใหม่มัน
ไม่กูต้องตีค้อนตีฉลามใหม่อ่ะ
ตีละล้าน มันติดง่ายลุงพวกนั้นอ่ะ
ไอ้พวกนั้นผมรับของกรอบไว้แล้ว
อ่า
ตามไอ้ออโต้ได้ปะ
ดูเดมันจะเล่นกับใครอ๋อมันเล่นกับเลสเหรอ
BBC น่าจะเล่นกับวาเดนแต่ BBC
เออดูเดขอดูมันก่อนเดขอดูมันบ้าง
แต่ตอนเนี้ยเงินแดงเกลี้ยงเลยว่ะแม่งได้ไหมวะอันเนี้ยเงินแดงด่วน
เขาจะเล่นกับเราดูดิ
ไหน
จะเปิดเราเหรอ
เฮ้ยเอาปะล่ะมาดิ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็ว
แป๊บนึง
โอ้ยชันเลย
ข้ามไปอีก
ไอ้ลุงไม่ได้เงินแดงเหรอครับรอบเนี้ย
ได้ถ้ามา2-3 ล้านอ่ะ
มาเอาส้มเลยเอาอะไรเลยมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวพึ่งดิกูจะเอา60ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตี
พี่ตีอย่าไปยิงอย่างนั้นพี่ตีอย่าไปยิงอย่างนั้น
ตี งั้นโดนแล้วพี่ตี
ไอ้ตีออกมา
พี่ตีพี่ตี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนแบนหรอกไอ้สัตว์
ไอ้คนเราคุย
ไม่ได้ในไอ้ดอกไม่ได้ รู้กฎบ้างดิไอ้เหี้ย
โดนแคปแล้วนะ
ก็หลักฐานมี
เขาไม่เอาหลักฐานหรอกแล้วมาแย้งตัวเองหรอก
เหมือนข้างหน้าเราจะเอานะข้างหน้าเนี่ยที่มองเนี่ย
ไหน
แล้วทำไมไม่ตีสักแก่งอ่ะ
ดูดิ
ก็กูยังไม่อยากตีอ่ะทำไมอ่ะก็กูยังไม่อยากตีอ่ะมึงจะทำไม
อย่า วง
กูจะรอเอา60จบยังมึงดูดิ60ใกล้จบยังมึงดูดิ
ยังครับลุง
ยังครับ
เหมือนจะโดนด้วยนะครับ
ตีใครวะ
เอเลนเนี่ย
แล้ว BBC อ่ะ BBC อ่ะ
BBC
นู่นอยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือวาเลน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 
อ๋อตีไปเลยมึงดูสองแกงได้ว่าจบยังถ้าจบแล้วเราซ้อนเลยถ้า BBC ดู BBC กับไอ้นั่นอ่ะวาเลนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่แข่ง
ใครมองเห็นปะ
ไม่แข่งกันจัดเลยวะ
เหมือนจะ
พี่ตีอยากเล่นพี่ตีอยากเล่นเลยยุกยิกยุกยิกจัดเลย
โอ้แม่งชนะหมดเลยปะน่ะมันชนะหมดเลยปะ
เลชนะ
เลนก็ชนะวาเลนก็ชนะน่ะ
ไปยิงใกล้ๆเลยดิ
วาเลนลืมนะวาเลนลืมนะวาเลนลืมนะ
ไปดูใกล้ๆเลย
ท่านถือปืนอะไรใช่ปะที่จะต่อย
6-1เองพี่
เออยิงก็เหมือนกัน
มึงว่ามันด่าปะมึงว่ามันด่าปะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ใช่เหรอด่าเหรอ
ไม่เหลือขนาดตอนนั้นเราตีมันยังเดินเลยกระจอกกระจอกกระจอก หมดยัง
เอาดิมึงเลือกสักแกงดิเอาแกงไหนมึงเลือกดิอ่ะมึงเลือก
ข้างหลันี่นะข้างหลัง
นี่ไงข้างหลัง
เอาดิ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 
นี่เอานี่อันนี้ไม่ได้ตีเลยเนี่ยแก๊งนี้ไม่ได้ตีเลยวันนี้เฮ้ยไม่หนอ
เอาไอ้เหี้ยแป๊บนึงเขาตีกันอยู่ไอ้ตี
ไม่เราเปิดก่อนแล้วเราเขาต้องตีกับเราเราเปิดแล้วเขาต้องตีกับเรา
เอาเขาตีกันแต่เขายังตีอยู่เลยไอ้ตี
ไม่เราเปิดก่อน
ตีได้ครับต้องตีเลยครับต้องตี
ต้องตีเลยเฮ้ย
พี่ตีพี่
สัตว์
พี่ตีตายพี่ตีตายพี่ตีตายไอ้เหี้ยนมสดตาย
เวงเวงกูเคม
sorry เฮ้ยมันคือครีมไหนวะกูมองไม่ออกว่ะนี่อันนี้อันเดียวกันไหมแกงเดียวกันไหม
ล้มล้มล้มซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เวลาเล่นปืนในพี่หน่อย
ล้มอีกล้มอีกซ้ำหน่อย
เปลี่ยนมีดได้ปะ
ล้มครับ
อ่ะจิ้มดิจิ้มดิเอามึงจิ้มดิ
เลือกอ่ะพี่เขารอหมดมึงฟัง
เลือกเลยครับ เลือกเลยครับ
เอามึงจิ้มดิมึงจิ้มดิเอาไอ้ตีมึงจิ้มดิเอามึงจิ้มดิ
อ่ะเลือกอ่ะ
จิ้มเลยครับพี่พี่ตี
ดูไม่โคตรเลือนอ่ะไอ้ตีอะเขาไม่เบรกเขาอะมึงดูเด็แม่งเลือนอ่ะมึงดูมันอย่างเลือนด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอเสียงพี่ปะ
แต่เหลือคนนึงอ่ะตรงที่พี่ตีอ่ะ
ไหนไอ้ตีอยู่ไหนวะอ๋อ
พี่วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคมึงยิงล้มโอเคใช้ได้แม่ใช้ได้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยใครลั่นกันอ่ะ
ลุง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 หลังลุงหลังลุงฟังหลังลุงฟังหลังก็ลุงลุงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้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 
อุ้ยอุ้ยลุงฟังลุงฟังก่อน
ลุงฟังดิลุงฟัง
เด็กเดินนอนฟังดิไอ้เฮียไม่มีโอกาสได้ยืนไอ้สัตว์เจอพวกกูไอ้กระจอกไอ้เฮียเฮียถอดหมวกมาให้กูได้ป่ะกูขอตีนตบหัวมึงทีได้ป่ะถอดหมวกไอ้สัตว์ไอ้เฮียกระจอกไอ้เฮีย
เหี้ยฟอร์มเหี้ยหนาไอ้สัตว์เหี้ยกลับมาไล่ควาย
มานี่มานี่มานี่
เอาเลยตายเลยตรงนี้แหละ
สองล้มสองไอ้เรามีตัวหนึ่งสามสี่
เล่นไม้หน่อยเล่นไม้หน่อย
เอาผักกะตีผักกะตีผักกะตี
ได้ได้ได้เออน่ะขัดเลย
ยืน
ไอ้กูโดนซ้ำโดนซ้ำ
ช่วยอยู่เจ๊ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไม่ใช่ต่อยพี่เตะแล้วต่อยเลยพี่
ผมไม่เคยให้ลุงนอนเกิน10 วิ
แล้วมันจะยิงทำควยไอ้เหี้ยร่อนอ่ะมึงดูดิเสียเวลานะ
อุ้ยลุงอย่าพูดนะเดี๋ยวโดนนะ
โอ้ยโทษที
แก๊งไหนจ้อง
อยากชุบอยู่พี่ผมไปได้ปะล่ะ
แป๊บนึง ไม่รู้2,000 1,000 2,000ประมาณนี้
ต่อเลยป้าต่อเลยป้า
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
เดินสายเดินสายเดินสายขอเดิน
มึงไล่ครีมหมดเลยเหรอ มึงไล่ครีมเลยเหรอ
เดินสายมาแล้วครับ
มึงไล่ครีมหมดแล้วเนี่ยไอ้ตีเหี้ยมึงเป็นอะไรกับสีครีมปะเนี่ย
บอลเดินสายเออ
ดึงเพื่อนดีดึงเพื่อนดี ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ไอ้เม่สวยนะ ตัวชุบตัวชุบ
พี่ตีพี่ตัวชุบ
โอเคปั๊มเกาะไอ้เหี้ย
พี่ตีสู้หน่อยพี่ลุงแม็กตายพี่ตีต่อยหน่อยพี่ตีต่อยต่อหน่อยพี่ พี่ตีช่วยหน่อยดิขัดหน่อยดิพี่ตี พี่ต่อยหน่อยดิรัวหน่อย รัวนี้พี่ตีไม่บอกโอ้พี่ตีต่อยหน่อย
ไอ้ตีมึงไม่ต่อยเขาอ่ะ
ต่อยดิพี่ตี
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นตื่นนู่นตื่น
อ่ะพี่ตีจิ้มมาพี่ตีจิ้มเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องดวลกันเองก่อนแล้วป่ะ ไม่ดวลกันเองอะไรเงี้ยเราดวลเราเดินสายเลยด้วย
สเต็ปดูสเต็ปดูสเต็ปดูสเต็ป ดูสเต็ปดิดูสเต็ปดิ ดูสเต็ปดิอุ้ย
สิงนะเมื่อกี้จะสิงแล้วนะ
ขาอ่อนจัดเลยว่ะ
นะเมื่อกี้จะสิงนะ
ดูดิ ดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ อุ้ยรัวเกิน
ไม้อย่างรัวไม้อย่างลุกเฮ้ย
ป้องเน่ง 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 เอาดิ เออ
ลง
เขาก็ไม่ตีก็สอง
นะครับหนึ่งลูกหนึ่งสอง
ข่วยเหี้ย
ปฐมพยาบาลปฐมพยาบาล
ด้วยบ้านด้วย
เหี้ยเอ้ย
ไปตีไปลุงนั่งเลยพี่
เอาไปเจเลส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 
อันนี้ลุงยังไม่เกิดพี่ลุงยังไม่เกิด มา
จับฉลากมาแล้วเหรอ
แม่งชอบเอากูไปขายขี้หน้าไอ้เหี้ย
เจเลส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 เจเล
มาเดี๋ยวเอาตาตีเอง
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้ปืน
เปลี่ยนเลย
มันเอาปืน สวยปืน
กูหิ้วแล้วกูหิ้วยุงแล้วกูหิ้วก่อน
ตายนะพี่
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ปืนขวา
มาเลยปืน
แดงขวา
ปืนเร็ว
รอแล้วลุงชุบแล้วชุบแล้วลุงผมหิ้วแล้ว โอ้พี่ตีตาย
ไอ้ตีโง่จัดอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้รอดตายมึงเชื่อกูไหม
ข้างหลังพี่
มึงช่วยไอ้รอดดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อย กันปืนหน่อยกันปืนหน่อยกันปืนหน่อย
ลืม
ปืนหน่อย ชุบปืนชุบปืนชุบปืน ชุบปืนชุบปืน
อุ้ยปั๊ม
ชุบอยู่นะผมชุบอยู่นะ
นี่ชุบอะไรสัตว์มาเอพีเอสด้วย มาเอพีเอสด้วย
ปืนนะยากันกูไม่มีนะ
ต้องมีปืนนะต้องมีปืนนะ
เฮ้ยเขายังอยู่
มามาพร้อม
เดี๋ยวกูเล่นได้เดี๋ยวกูเล่นได้เดี๋ยวกูเล่นได้ปืนอ่ะ
ตกยานเว้ย
เปิดไม่ดี พี่ตีรัวหน่อยพี่ พี่ตีรัวหน่อยพี่พี่ตี
ตีผมขอโทษ ผมตีไปแล้ว
ยังไงวะรัวหน่อยดิพี่ตีพี่ตี
พี่ตีรังเกิดมารัวพี่ตีรังเกิดมา
พี่ตีรัวหน่อยพี่พี่ตี
พี่ตีรัว
เหลืออีกสอง
พี่ตี
เฮ้ยมีปืนไม่เปลี่ยนปืนนะ
ว่าตายหาหมดเป็นไงว่าตายหมด
ไม่ตายพี่ เป็นนุ่มตัวตายแล้ว
บูทแล้วบูทก็บูทอะไรได้ไง
ลูกชุบแล้ว
บูท
ก็บูทอยู่เมื่อกี้
ก็บูทได้แล้วมันเตะพอดีอะทำไงได้
โอ้ยเพื่อนตาย
เอามึงชุบไอ้ตีไม่เอามึงจะชุบใครอ่ะเฮ้ยมึงชุบใครอ่ะไอ้ชิจิโร่
อยู่
พี่ตีรัวหน่อยพี่ตี รัวรัวหน่อยพี่ตี
รัวรัวรัว
พี่ตี
ตาย
รัวรัวรัว
เฮ้ยเฮีย
ล้ำมันล้ำไป มันล้ำ ตัวมันล้ำไปแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยพวกนั้นแม่งแย่ง airdrop กู เฮ้ยมึงอย่าแย่งดิเฮ้ยพี่ขอพี่ไม่ได้ตังค์
ไม่
ตังค์พี่ขอ
เนี่ย ไอ้ดอกเนี้ยไอ้ข้าวตีกูไปแล้ว5 ตัว
โอ้โหผมจะเก็บอีรูไว้ลุงอันนี้มันได้อีรูให้เขาไปตีมีด
ตีลุงแล้วนะเห็นนะ
เอาเกมไปให้มึงวัดกันไปมึงวัดกันเปล่ามึงเอาเปล่าเนี่ยมึงวัดกันเนี่ยจะเล่นอาวุธอะไรก็ได้อะ
อาวุธอะไรอาวุธอะไร
อาวุธอะไรก็ได้อาวุธอะไรก็ได้อาวุธอะไรก็ได้ ไปดิไปดิออนไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปดิ
เฮ้ยอะไรเอาเลยเหรอเฮ้ยโกงปะเนี่ย
ออนเอาปืนยิงออนเอาปืนยิง
เฮ้ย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 
เอาปืนยิง ออนเปลี่ยนปืน
งานไม่เป็นงานไม่เป็นงานไม่เป็น
ไอตีเปลี่ยนปืนยิงดิไอตีเปลี่ยนปืนยิงเอาไม้สดถามดิไอตี
โหดไหมเปล่า
ไอตีเปลี่ยนปืนไอตีเปลี่ยนปืนไอตีเปลี่ยนปืนเจอกูเฮ้ยตัวเซ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รัวไปพี่ตี พี่ตีรัวไป พี่ตีรัวไปพี่ตี
เอาแล้ว เอาแล้วนาทีชีวิต
โอ้โหหมัดเขาพี่ต่อยแม่งสองอย่างเดียวเลยเว้ย
ไอชิโร่ไปตีวุฒไอชิโร่ไปตีวุฒ ห่วยอุบาทเฮียตี
มีใครเอาไหม